เรามีโอกาสเดินทางรถโชว์กับผู้บริหารบริษัทโฮมพอตเทอรี่จำกัดมหาชนกับคุณนิรันดร์แล้วก็กับบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปในฐานะที่เป็นแกนรับประกันการจัดจำหน่าย เราเริ่มต้นตั้งแต่จังหวัดชลบุรีและมาปิดท้ายกรุงเทพรวมทั้งหมด 10 จังหวัด มีคนเข้ามาฟังประมาณ 2,000 กว่าคน เพราะฉะนั้นการที่เรามีโอกาสโรดโชว์ทำให้เขาเข้าใจธุรกิจว่าโฮมพอตเทอรี่ผลิตถ้วยจานชามประเภท fine china ที่มีคุณภาพสูงและส่งออกไป 98% ยังต่างประเทศทำให้คนมีความเชื่อมั่นว่าตลาดสินค้าอันนี้จะมีโอกาสเติบโตในอนาคต เพราะฉะนั้นการที่เราจัดการโรดโชว์นี้แล้วก็มีการกำหนดการเซ็นสัญญา underwrite กำหนดราคาพา 25 สตางค์ขายบาทหนึ่งเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นราคาที่นักลงทุนสามารถตัดสินใจลงทุนได้ แล้วก็คิดว่าตัวนี้ก็จะเป็นหุ้นน้องใหม่ภูธรอันหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ ธุรกิจมีโอกาสโตก้าวกระโดดได้ครับ คือเนื่องจากว่าคุณนิรันดร์เนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานนะครับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ เพราะฉะนั้นตัวประสบการณ์ธุรกิจด้านนี้มีค่อนข้างมาก แล้วกันที่สองคือตลาดค่อนข้างกว้าง โดยเฉพาะส่งออก 20 กว่าประเทศ การทำธุรกิจประเภทนี้ฝึกมาประมาณ 40-50 ปีสำหรับประสบการณ์ และมีสายการตลาดที่แน่นอน เพราะฉะนั้นการสั่งสินค้าของถ้วยจานชามจะเป็นการสั่งล่วงหน้า ไม่ใช่สั่งซื้อเดือนถัดไป เพราะฉะนั้นออเดอร์อยู่ใน backlog เรียบร้อยแล้ว ก็เชื่อว่าโอกาสของการโตก้าวกระโดดจะมีสูงครับ เราก็มีแนวความคิดว่ากองทุนจะมาถือหุ้นอยู่ แม้แต่หุ้นตัวอื่นๆ เราก็พยายามผลักดันให้กองทุนที่เข้ามาถือ โดยเฉพาะกองทุนสิงคโปร์หรือกองทุนฮ่องกง ซึ่งมีการจัดตั้งอยู่ในประเทศต่างประเทศและกองทุนบางแห่งเนี่ยที่สนใจ เราเชื่อว่าการที่กองทุนมาถือหุ้นอยู่ด้วยเนี่ยมันเป็นผลดีกับบริษัท เพียงแต่ว่าจะต้องจัดสรรระหว่างรายย่อยกับกองทุนให้พอเหมาะพอดีให้ลงตัวกันได้ เพราะนั้นกองทุนอาจจะซื้อเพิ่มหลังจากเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตัวทำให้โครงสร้างผู้ถือหุ้นมีความแข็งแกร่ง และกองทุนก็จะเป็นการลงทุนระยะ medium term หรือ long term ก็เชื่อว่าถ้ากองทุนเข้ามาถือในระยะก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็จะดี และก็ซื้อเพิ่มหรือลงทุนเพิ่มในหลังจากเข้าตลาดทรัพย์ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทางบริษัท และโดยเฉพาะตลาด MAI นะครับ
ตอนนี้มีกองทุนในการเจรจากับเรามั้งไหมฮะ
ก็คิดว่าน่าจะมีหนึ่งกองทุนอาจจะเข้ามาลงทุนในหุ้นโฮมพอตเทอรี่ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการพูดคุยกันอยู่ แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีตัวอื่นสนใจเข้ามาลงทุนในตัวพวกนี้ ก็นโยบาย APM ก็คุยกับทาง Lead Underwriter ว่ากองทุนที่มาเจอ APM เนี่ยก็จะมีจำนวน 3-4 แห่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดคุยกันแล้วว่าถ้าสนใจอยากจะลงทุนที่เป็นเรื่องหุ้น IPO ก็อาจจะคุยกับแกนรับประกันการจัดจำหน่ายว่าสนใจเข้าไปจัดสรรหุ้นจองได้มากน้อยขนาดไหนก็ให้มีความเหมาะสม อย่างกรณีอย่างโฮมพอตเทอรี่เนี่ยมันเป็นธุรกิจการส่งออก 98% เวลาเขาเห็นการส่งออก 98% เนี่ยเขามีความเชื่อมั่นผู้กองทุนพวกนี้ก็จะตื่นเต้นนะครับอันนี้เป็นลักษณะของประเภทธุรกิจด้วย อันที่สองอุตสาหกรรมด้านนี้ในประเทศไทยมีไม่กี่เจ้า เพราะนั้นพูดง่ายๆว่าถ้ามองระยะยาวเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เขา กำไรจากการลงทุนเนี่ยมันมีสูงเพราะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยเวลามันโตมันโตก้าวกระโดดครับ